ก็ขอกราบสวีดัสสวัสดีเพื่อนๆชาวแฟนเกม Palworld กันอีกเช่นเคยกันนะครับ ในวันนี้นะครับก็มีการอัปเดต patch เข้ามานะครับ เป็นการอัปเดตในวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะครับสำหรับ patch Palworld ใน patch นี้นะครับจะเป็น patch ศูนย์จุดหนึ่งจุดห้าจุดศูนย์ นะครับ แล้วเรามาดูกันว่ามีการปรับปรุงอัปเดตอะไรกันบ้าง และบอกเลยครับว่าในรอบนี้ครับเขาแก้บั๊กตามที่หลายๆคนต้องการมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ก่อนจะไปดูสรุปรายละเอียดการอัปเดต patch นะครับก่อนรับชมฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนหนึ่งไลค์และถ้าเพื่อนๆชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ แล้วสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย OverTopup มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน OverTopup โอเคครับเพื่อนๆสำหรับ patch ที่มีการอัปเดตมาในรอบนี้นะครับผมก็จะเป็น patch ศูนย์จุดหนึ่งจุดห้าจุดศูนย์ นะครับผมอ่ะก็มีรายละเอียด patch ที่ค่อนข้างเยอะมากๆ แล้วก็มีการแก้บั๊กปรับปรุงแล้วก็แก้ปัญหาตามที่หลายๆ คนร้องขอนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะมาไล่ทีละหัวข้อแล้วกันว่ามีอะไรอัปเดตมาบ้างแล้วผมก็จะสรุปในส่วนของที่เป็นหัวข้อสำคัญสำคัญและก็น่าสนใจนะครับผมในส่วนของรายละเอียดนะครับเอาง่ายๆคือตอนนี้ที่ผมมองว่าน่าสนใจเลยก็คือในส่วนของฟังก์ชันกิลด์นะครับคือเราสามารถลบผู้เล่นที่เขาไม่ได้ออนไลน์ออกได้เลยนะครับอันนี้ถือว่าเป็นอะไรค่อนข้างดีเพราะบางครั้งเนี่ยเวลาเราเล่นในเซิร์ฟออนไลน์แล้วเพื่อนเราที่ไม่ได้เล่นหรือว่าผู้เล่นทางบ้านเนี่ยเขาเลิกเล่นแล้วนะครับมันทำให้พื้นที่ในกิลด์อ่ะมันเต็ม เราสามารถลบรายชื่อของคนเหล่านั้นออกได้เลยนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีนะครับในส่วนของฟังก์ชันกิลด์เนาะอย่างต่อมาครับในส่วนของ key นะครับเขาได้ทำการเพิ่ม key control ขึ้นมานะครับซึ่งในส่วนของ key control เนี่ยมันจะเป็นในส่วนของการ craft ของโดยปกติแล้วเวลาเรา craft ของหรือทำอะไรก็ตามครับคุณจะต้องกดปุ่ม F ค้างไว้ใช่ไหมครับแต่ในส่วนนี้ครับตัวเกมสามารถให้เราตั้งค่ากดแบบครั้งเดียวแล้วเราก็สามารถ craft ของนั้นไปได้เลยบางครั้งแบบ ถ้าเราไม่มีพวกอนุวิทที่เป็นการ craft เลเวลสูงเนี่ยบางครั้งการ craft มันนานใช่ไหมอันนี้ก็จะช่วยให้เราสามารถ craft ได้เร็วมากยิ่งขึ้น อันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีนะครับในส่วนของฟังก์ชันนี้นะ อย่างต่อมานะครับผมอันนี้ก็คือจะเป็นการเพิ่มในส่วนของ police นะครับเวลาเราไปจับสัตว์ในเขตรักษาพันธุ์นะครับไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง สองถึงสามนะครับปกติแล้วเราไปจับแล้ว police เราไม่ไม่ได้แบบมาจับเราใช่ไหมครับมันเหมือนเป็นเขตรักษาพันธุ์ที่ไม่มีตำรวจป้องกันเลย แต่ในส่วนนี้ครับเวลาเราไปในเขตรักษาพันธุ์ไปจับ Pal ที่มันเป็นแบบ Pal rare ๆ Pal หายากอะไรเงี้ย police เขาจะทำการไล่ล่าเราเลยทันทีนะครับหลังจากที่เราเริ่มทำการจับแล้วนะและโอกาสการจับติดมันก็จะยากขึ้นนิดหนึ่งแต่ในส่วนนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรค่อนข้างดีนะครับมันก็จะได้แบบตื่นเต้นกันหน่อยนะครับโอ้โหเวลาไปจับแต่ละทีคือแบบโอ้โหกว่าจะจับติดอะไรเนี่ยค่อนข้างที่จะนานนะในส่วนของคำสั่งของ Pal นะครับคือเวลาเราสั่งให้ Pal โจมตีแต่ Pal ของเราไม่โจมตีเลย เราต้องทำการเปิดก่อนหรือว่าโจมตีก่อน Pal เราจึงจะสามารถโจมตีใช่ไหมครับในส่วนนี้ครับเราสามารถปรับคำสั่งให้เรากดเลขสี่แล้วก็เลือกคำสั่งเนี่ย Pal ของเราก็จะทำการโจมตีให้เราเลยโดยอัตโนมัติ ขอแค่มีศัตรูในบริเวณรัศมีของ Pal เรานะครับหรือบริเวณที่เราอยู่ตรงนั้นนั่นเอง ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีนะครับผมในส่วนของจุดนี้นะ ผมว่าค่อนข้างใช้งานได้ดีเลยนะครับผมอย่างต่อมานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของการอัพขั้นของ Pal นะครับ ก็คือโดยปกติแล้วนะครับ เวลาเราอัพขั้น Pal ใช่ไหมครับ การอัพขั้นแต่ละครั้งเนี่ยการเอา Pal หนึ่งดาว ไปกินนะครับโดยบางคนเนี่ยอัพ Pal ประมาณ สี่ ดาวแล้วสมมติผมอัพ Jet Dragon เนี่ยสี่ดาวแล้ว แต่ Jet Dragon เนี่ย option ในส่วนของ Passive Skill มันไม่สวยเลย แล้วผมไปจับ Jet Dragon ตัวใหม่หรือว่า Breeding มาได้ option สวยมาก เราสามารถเอา Pal ที่เราอัพดาวเนี่ยย้ายไปให้ Jet Dragon ได้นะครับในส่วนของการอัพดาวได้เช่นเดียวกัน คือมันจะกินแบบจำนวนเท่ากันนะครับ เอา สาม ดาวมาให้กิน เราก็จะได้ สาม ดาว ซึ่งแต่ก่อนมันจะต้องแบบว่าใส่ตามจำนวนดาวเนาะ ถ้าแบบ หนึ่ง ดาว เอา ให้เอา สาม ดาวมาให้ หนึ่ง ดาว ก็จะได้แค่ หนึ่ง ดาวอะไรประมาณนี้มันจะทำการแก้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือในส่วนของการอัพขั้นจะเป็นอะไรที่ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ อย่างต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของมอสเซนด้านะครับมอสเซนด้า Pal ที่มันยิง RPG อ่ะหรือว่าเรายิง RPG เองก็ตามครับ เวลาเรายิงนะครับ Pal ที่โดนยิงเนี่ยมันจะติด stun แล้วก็จะถูกผลักกระเด็น และ แต่ในการถูกผลักกระเด็นเนี่ยมันกระเด็นขับเขาเรียกว่าอะไรไง มันกระเด็นเข้าไปติดในกำแพงนะครับ แต่ตัวเกมเนี่ยได้ทำการแก้ในจุดนี้ให้เราแล้วนะครับ เวลาเราผลักแต่ละครั้งเนี่ยมันก็จะไม่ติดกำแพงนะ ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับผม อันนี้คือในส่วน Pal แบบสรุปเนาะ โอเคครับ อย่างต่อมานะครับก็จะเป็นพื้นฐานนะครับ พื้นฐาน base ของบ้านเนาะ หรือว่าการทำฟาร์มในของเราปกติ ซึ่งในส่วนนี้ครับเดี๋ยวผมจะสรุปโดยคร่าวๆแล้วกันว่ามีอะไรที่คุณได้ทำการแก้ไขกันบ้าง อันดับแรกเลยครับก็คือจะแก้ไขในการวางของเนี่ย ติดกับกำแพงหรือว่าติดเศษติดอะไรนะครับ มันแก้ไขให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถวางของได้เลย อย่างต่อมาครับก็คือเวลาเราใช้งาน Pal เนี่ย Pal ตัวใหญ่หรือว่า Pal ระดับบอสอะบางครั้งอะ Pal เขาจะติดกำแพง ติดหลังคาติดนู่นติดนี่ติดนั่นหรือว่า bug อะไรเงี้ย ตัวเกมก็ได้ทำการแก้ไขในส่วนนี้ให้เราเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือสามารถวาง Pal ได้ค่อนข้างง่ายนะครับ ในส่วนของการทำบ้านเนาะ แล้วก็อย่างต่อมาครับก็คือการปรับลำดับความสำคัญในการใช้แรงงาน โดยปกติแล้วนะครับ เวลาคุณมี Pal นะครับ Pal แต่ละตัวมันจะมีค่าสถานะบอกเลยนะครับว่าเออทำงานเลเวลเท่าไหร่อะไร หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ มันก็จะแบ่งตามเลเวลใช่ไหมครับ ก็คือจะให้ Pal ที่ทำงานเลเวลสูงที่สุดเลือกทำงานนั้นเป็นงานหลักของตัวเขาเองนะครับ เช่นอนุบิสอนุบิสงานฝีมือมันจะเยอะที่สุดใช่ไหมครับ รองลงมาก็จะเป็นงานยกของขุดหินอะไรประมาณนี้ แต่ถ้า เราสั่งงานให้อนุบิสไป craft ของอนุบิสก็จะต้องทำการ craft ให้เราก่อนจนกว่าจะเสร็จ พอเสร็จแล้วอนุบิสจึงจะไปทำการขุดหินขุดอะไรอย่างอื่นต่อได้นะครับ ก็คือปรับในส่วนของลำดับความสำคัญของ Pal นั่นเอง แล้วก็อย่างต่อมาครับก็จะเพิ่มในส่วนของ การตั้งกองไฟนะครับและปกติแล้วเวลาเราตั้งกองไฟอ่ะมันจะสามารถตั้งได้หลาย ๆ กองใช่ไหมครับ แต่มันจะไม่ได้ stack หรือว่าเพิ่มความร้อนให้ เราก็จะต้องจำเป็นในการใช้ฮีเตอร์นะครับฮีเตอร์ที่มันสูงขึ้นนะครับ ซึ่งในส่วนนี้มันก็ต้องใช้มังกรมาเผา แต่ในตรงนี้ครับตัวเกมให้เราสามารถ stack กองไฟได้แล้วนะครับ คือคุณสามารถตั้งหลาย ๆ กองแล้วมันก็จะสามารถ stack ความร้อนขึ้นไปได้เรื่อยๆ ยิ่งอยู่เยอะนะครับ ก็ยิ่งร้อนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็อย่างต่อมาครับก็คือในส่วนของคำสั่งที่ ให้ Pal สามารถ relax ได้นะครับ ก็คือจะเป็นแท่นบัญชาการนะครับ เราสามารถสั่งงาน Pal ให้ทำงานต่างๆ ของเราได้นะครับ ว่าเออบางทีอ่ะ Pal ของเราทำงานหนักไปอะไรแบบนี้ เราก็สามารถเพิ่มโหมดในส่วนของ relax นะครับ เพื่อลดปัญหาในส่วนของ Pal แบบเหนื่อยบาดเจ็บ หรือว่าจิตใจอ่อนแอนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นการช่วยได้ดีขึ้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาหลายๆอย่างนะครับ แล้วก็มีการแก้ ในส่วนของข้อจำกัดการตั้งอาคารนะครับ ก็คือตั้งพวกบันไดหลังคา หรือว่าอะไรที่เป็นรูปสามเหลี่ยมที่มันตั้งยากๆนะครับเราก็สามารถวางเพื่อทำให้บ้านของเราเนี่ยมันสมบูรณ์ได้ยิ่งขึ้นนะครับอ่าอันนี้ก็คือจะเป็นโดยสรุปนะครับในหัวข้อที่ผมรวบไปตรงนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจะเป็นสิ่งที่แก้ได้ดีขึ้นนะครับผมอ่า อย่างต่อมากันหน่อยละกันครับในหัวข้อนี้ละกันว่ามีอะไรแก้ไขบ้าง ในส่วนของการปรับสมดุลนะครับผมเอาแบบสรุปง่ายๆเลยนะครับสมดุลแรกที่ถูกปรับก็คือไอเต่านะครับไอเต่าที่มันขุดแร่โกงๆนะครับขุดแร่ไวๆที่เราคิดว่ามันมันขุดไวใช่ไหมครับจริงๆมันเป็นบั๊กนะตัวเกมก็ได้ทำการแก้เรียบร้อยแล้วนะครับผมมันเป็นบั๊กเนาะแล้วก็อย่างต่อมาคือตะปูนะครับที่ผมเคยสอนปั๊มเงินนะครับว่าเออเอา ingot นะครับไป craft เป็นตะปูได้สองก้อนแล้วตะปูไปขายได้สามร้อยยี่สิบอ่ะคือมันเป็นบั๊กเหมือนกันครับกำไรสามเท่าเอ้ยสามร้อยเท่าอะไรเงี้ยมันเป็นบั๊กนะครับก็ในส่วนนี้ก็ตัวเกมก็ได้ทำการแก้ไขได้แล้วนะครับก็คือตบเข้าราคากับ ingot ปกติเลยยี่สิบเหมือนเดิมนะครับ ก็แก้ตรงส่วนนี้นะฮะสิ่งต่อไปก็เป็นในส่วนของการเพิ่มเจ้าหน้าที่เวลาเราก่ออาชญากรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นการไปยิงเจ้าหน้าที่ทำบั๊กไปจับพาวในหอคอยอะไรเงี้ย คือปกติเราจะยิงแล้วจะมาแค่ตัวเดียวใช่ไหมครับหรือว่ายิง สองสาม ตัวถึงจะมาแต่ในรอบนี้ครับมันจะถูกทำการเพิ่มจำนวนเรื่อยๆนะครับยิงปุ๊บอาจจะเด้งสองเด้งสามคือแบบเพิ่มได้เยอะขึ้นนะแล้วก็ที่มีการเพิ่มก็คือจะเพิ่มเอฟเฟกต์ไฟช็อตนะครับให้กับหน้าไม้อันนี้ก็ถือว่าเวลาฟาวยิงมันสามารถปรับ skill ปรับอะไรได้ก็ค่อนข้างดีนะครับผม แล้วก็ในส่วนของการปรับระยะการบินนะครับมีการปรับการบินปรับอะไรด้วยแล้วก็เพิ่มปริมาณการกู้คืนสำหรับเซิร์ฟเวอร์นะครับเวลาแบบเก็บข้อมูลอะไรเงี้ยครับมันก็สามารถปรับกู้คืนได้ค่อนข้างง่ายนะครับอันนี้ก็จะเป็นหัวข้อโดยสรุปนะครับในส่วนของการปรับ balance เนาะจากต่อมาก็คือในส่วนของหัวข้อ network กันหน่อยละกันนะครับในส่วนของหัวข้อ network เนี่ยจะเป็นการปรับปรุง ล็อบบี้เซิร์ฟเวอร์นะครับแล้วก็การค้นหาตามชื่อเซิร์ฟเวอร์เนี่ยก็จะสามารถค้นหาได้ง่ายขึ้นแล้วก็เพิ่มความสามารถในการจัดการดูแลระบบออนไลน์นะครับบนเซิร์ฟเวอร์เฉพาะหรือว่าบนชุมชนเนี่ยคือแอดมินสามารถจัดการเซิร์ฟเวอร์ของตนเองได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นอะไรที่ ดีมากๆนะครับในส่วนของการปรับแก้ไข และอย่างสุดท้ายนะครับผมนี่ในหัวข้อสุดท้ายนี้ก็ตัวเกมนะครับผมก็จะมีการแก้ไขปัญหาที่ไม่สามารถวางบันทึกนะครับหรือว่าเพิ่มข้อมูลในวันที่ห้าได้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของปรับความสว่างในเกมในการตั้งค่าเนาะแล้วก็แก้ไขข้อบกพร่องเล็กๆน้อยๆมากมายพวกบั๊กต่างๆที่เราเจอกันอาจจะไม่ได้แก้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ส่วนใหญ่ก็แก้ในส่วนบั๊กที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับแล้วก็แก้ข้อความที่ไม่ถูกต้องแล้วก็ปรับปรุงมาตรการป้องกันการโกงนะครับคือการบั๊กการอะไรเนี่ยเอาง่ายๆคือแก้บั๊กแก้อะไรค่อนข้างเยอะนะครับของพวก cheating โอเคครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นการสรุปอัปเดต patch ภายในเกม Palworld ใน patch ศูนย์จุดหนึ่งจุดห้าจุดศูนย์ นั่นเองก็ตามที่หลายๆคนเรียกร้องมานะครับ patch ได้ทำการแก้ไขให้มันง่ายขึ้นแล้วก็แก้ปัญหาบั๊กของ Pal ซึ่งมันตอบโจทย์มากๆครับในส่วนที่หลายๆคนเจอคือพวกบอสตัวใหญ่เกินไปทำงานค่อนข้างลำบากที่ผมเคยจัด tier แล้วว่าเออบางคนว่าเอ้ยพี่มังกรมันทำงานไม่ตามลำดับนู่นนี่นั่นนะครับแก้ไขให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็สำหรับ Pal ที่มันทำงานเบอร์เกินไปนะครับอาเช่นเช่น อนุบิสอะไรประมาณนี้ที่ผมเคยบอกไปก็คือว่า มันจะทำการไล่ลำดับความสำคัญในการทำงาน ถ้าอนุบิสทำงานเลเวลห้าและงานฝีมือเนี่ย เขาจะเริ่มทำงานฝีมือก่อน พอเสร็จปุ๊บเขาขึ้นจะไปขุดเจาะ พอขุดเจาะเสร็จเขาถึงจะมาในส่วนของขนย้ายนะครับ มันจะเป็นตามลำดับ หนึ่ง สอง สาม เพื่อจัดการหรือว่าจัดสรร Pal ให้ ดีขึ้น และนอกจากนี้ครับก็จะมีในส่วนของการปรับในส่วนของอ่า relax ของ Pal นะครับ ก็คือให้ Pal เนี่ยมีการพักฟื้นได้ดีขึ้นนะครับ ปกติเราจะใช้งานโหดใช่ไหมนี่เราก็สามารถทำให้แบบ Pal ได้พักได้อะไรได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีนะครับ ก็ถือว่าแก้ได้ตรงจุดมากๆเลยในส่วนของการสร้างฐานสร้างอะไรนะครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆ หรือว่าบางอื่นก็เดี๋ยวจะมีการปรับปรุงแก้ไขตาม patch หลังๆอาจจะมาในพร้อมของ patch map ต่อไปก็เป็นไปได้นะครับสำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับ ก็ถ้าผิดพลาดประการใดผมขอกราบประทานอภัยกันด้วย แล้วถ้า เพื่อนๆชื่นชอบผมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใน part ต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ